งบ
เปลี่ยนห้องไหม
เปลี่ยนห้อง
มีมังกรได้ไหมว่าคนไม่มีมังกรเราชวนเพื่อน
ได้ได้
อยู่ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ให้
อีไคโด
ไม่เอาดีเลยก็ต้อง
อืม มันไปห้องไหนวะนะ
เอามันไม่รู้ว่าคนน้อยไม่ไหว
มันไปห้องห้า
มีพอดหรือเปล่า
ไม่พอ มีฟอสแต่หมาย คนมันอะไปอยู่ EXP ยังอยู่ EXP อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ มันกลับมาหมดแล้ว
แม่
เฮ้ยห้องล่าง
แม่
เฮ้ยนายมีเกล
เดี๋ยวไปบอกห้องนี่ไปยัดห้องนี่เลย
อ๋อไปห้องห้าพี่
อืม
เราเอาสี่ไปพี่มินไปเอา
แล้วพี่ไปโดนได้ไงเขาอยู่ห้องนี้กันที่เสา
ตีกีตาร์แล้วนะ
เอ้าลุงไปตีกีตาร์ทำไม
ทำชันแล้ว
แชมป์ ก่อน
โอ้ไม่
แชมป์ขอ คุณแชมป์มาโฟกัสตรงนี้ก่อนคุณแชมป์
แชมป์
คุณเข้าไปคุณโดนป้อมตี
เข้าไปในกระเป๋านะ
ฉันบอกว่าก็ไปดักรอคนแล้วไงคนมันไม่ยอมเกิดให้กูฆ่าที่ฉันบอก
อืม
ไม่คิดเลยเหรอ
เราต้องรีบ
ไม่นี่
น้อยไหม
ทำให้ไอ้นี่ไงทำให้แบบ
ไม่โดน
ตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแผลเนี่ย ยัดห้องหนึ่งกับห้อง แสดงว่าคนไม่พอนะเราเนี่ยฮะ
ห้าไม่บอก
สวยๆยัดห้องห้าไปเต็มแล้วน่ะ
เร็วบับเร็วเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยตัวนึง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  มายืนอ่ะ มายืนห้องตึงไม่รู้อันนี้เด็กน้อย หมดกำลังใจเล่นนะมายืนห้องนี้
เก่งเก่งที่หายนะโลกนี่คือเก่งที่หาย
หมายถึงนิวก็อดเหรอพี่
เราเนี่ยแหละตุย
เฮ้ยมันช่วงเวลาที่เราต้องซุยคืนแล้ว
แต่เป็นอย่างมีสติเลย
คนเลยเราอยากให้เกม
ไม่ต้องไปพิมพ์ GG ใส่แม่งอ่ะมันไม่ใช่
ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์
เออ
ไม่จริง
จีร้อยพวกพีบอกคนดีๆบอก
ใช่มันไม่ใช่กูดเกม
บอกว่าเจอกันโลกหน้านะไอ้น้อง
ตีอยู่ในเกมไปลบเกมไป
ถามมันดีว่าน่าจะไปเล่นเซิร์ฟไหน
โอ้ skill ไม่คิดเลยนะ
เฮ้ยเรา
เกินไป
บอกว่า
มูนี่คือยัง
คุณเจมส์คุณรีบตีเสาที่ผมกันได้คนแล้ว
พี่ก็ตีอยู่นี่ไง
ผมเห็นพี่เพิ่งลงมาจากที่นะ
เราก็เห็นนะ
โอ้โหแชมป์ดีเอ
ผมบอก
ชื่อ
เอาคลิปมึงใส่เต่ามาเลยลงมาตีป้อมเลย
ตีป้อมก่อนเลยเดี๋ยวขึ้นไปได้
เออเอาคิตตันมันให้แตกถ้าเกิดเราทำคิตตันมันแตกได้นะแค่มันตามเราไม่ทันเราก็คือ
PTS ที่เฟี้ยวสุดแล้ว
อันนี้คุณเราได้เปรียบแน่นอน
จะมีคลิปมาบ้างยัง
ไม่รู้อ่ะเบื่อว่ะ
โอ้น่าเบื่อจังเลยห้องนี้
ใครวะใครวะ
มึงจะเอาชนะไหมล่ะ
โอ้ย
ตอน
มันเล่นตีป้อมโหลด
ครับห้องหนึ่งขึ้นห้องหนึ่ง
ถึงคิดตั้นอะไรห้องหนึ่งเราชนะหนึ่งทีนะ
ตีกันตี
โอเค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 แป๊บนึงนะแป๊บนึง
มึงแค่มวยว่ะ
ไม่ได้โว้ยเอาคิดตั้นก่อน
ใช่เรา คนแบบมันตีเสาอะไรเนี่ย
สลับห้องมาให้
คุณไปห้อง
ไม่มึงตีไปแล้วป่ะเพราะกูก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรพวกมึงอยู่แล้วอ่ะมึงก็จะ
ได้ไงคุณต้องตีเสาไง
เนี่ยเดี๋ยวเสาแตกก็ไปดิ
โอ้โหไอ้นี่หิวอีกแล้วหิวอีกแล้วคนชนะหิวอีกแล้ว
เนี่ยเสาแตกแล้วมึงตีแตกกิ๊กตั้นแล้วน่ะ
อ๋อพี่บอยไปห้องห้าไปห้องห้าไป
นี่46เปิด
ห้าห้องสองไปห้องห้าไปหมดเลย
46 ไม่ขี่เลย
ไปห้องห้าหมดเลยไปห้องห้าหมดเลยโยกเลยโยกให้หมดเลย
เนี่ยมึงโยกคอเลยไหม
เออกูโยกแล้วกูบอยบอกแล้วไปห้องห้าหมดเลย เออไหนที่ตั้งเรา
เฉยๆมันขึ้นมาเฉย
ไม่แล้วไอ้นี่ละมีไอ้ห้องให้ห้องสี่มาห้องสามบอกจะได้ตีกีตันเลย
ๆห้องสี่ไปห้องสามไม่มีเหมือนกัน
เดี๋ยว
อ้าวห้องห้าเต็ม
ไอ้เหี้ยไอ้แผนที่ที่เลือกเต็มแล้วว่ะโอ้โหไม่ทันว่ะตีกีตัน
มันไม่ได้แตะติดตั้งนะมันขึ้นมาเฉย
แล้วมันขึ้นมา
ห้องหนึ่งที่มาแล้ว ไปบอกนะห้องหนึ่งครับ
นี่ทิ้งตัวตีป้อมไว้นั่งมาด้วยนะ
ตีอยู่โว้ย
จะลงจะไม่ให้มันจับ
ห้องนี้ตึงสุดแล้วเพราะว่าห้องนี้ก็ตึงสุดแล้วผสมทุกคนมาในห้องนี้ แต่ผมว่าผมไปเล่นห้องนู้นดีกว่าไหมครับบอยเล่นเป็นบ้าน
เนี่ย
เออมันเล่น เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
นี่มันบอกโควินเนี่ย
กูลงไปกูก็ไส้แตกกันนะเนี่ยมันเอาแรงกันนะเนี่ยแรงกันนะเนี่ยเอาเรื่องนะเนี่ยว่ามันนะ
ตอนนี้พวกมึงอยู่ห้องฝักห้องห้าถูกป่ะ
นี่อยู่นี่ยังย้ายไปไม่ได้
บอกให้ห้องนั้น
เออ
ย้ายไปไม่ได้ต้อง อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนรอ
ตีป้อมไหม
อุ้ยเหี้ย
เอาเชียร์คุณเลี้ยวเอาเชียร์คุณเลี้ยว
เลยเนี่ย
มันพลาดน้อยกว่าอยู่
เราเข้าไปดูไม่ได้ บอยน้องๆร้องแล้วตาบอยน้องๆร้องแล้วเขาไม่ได้พี่ร้องไม่ได้
อืม
น้อง
โอเคนะแต่แค่งงว่าทำไมมันไม่คีบ
ไม่มีอะไรจะหยุดฉันที่เห็นได้แล้วครับ อุ้ยดูอะไรนี่ก็คุยแล้ว
อ๋อจานมาเยอะ
โอ้มาชุดใหญ่ถอยป้อมก่อนนะฮะ
ตะบอยไปแล้วเข้าตู้ก่อนไล่ไป กูนั้นกูบอกเลยเอาดิ ไป กูกลางกันตีไงแล้วกูกลางกันตี
ห้องอื่นถึงคิดตันกันยังห้องหนึ่ง
มึงเข้าใจ feel ดอกบัวหรือยังไอ้สัตว์ดอกบัวดอกเล็ก
เอาดิเก็ตยัง โอ้ เก่งแค่ไหนเก็ตยังไงไอ้จัด เอ๊ะนี่ไงถ้าควรเตะก็หายกดงอ่ะหายกดงอ่ะคนเตีย
ไป
มีอะไรจะหยุดยูโรดี
นี่ไงเราไม่ได้กิน
นี่แชมป์ไม่เทสพี่แชมป์ไม่เห็นได้ยินไม่เห็นขึ้นอะไรเลย
ห้องหนึ่งนำอยู่นี่แต่ห้องแรกใกล้แตก
ตีก็จะด่าครับ แย่งที่เขานะ
มันที่ของไอ้นู้นนะฟิลิปปินส์นะพี่แกมอง
อันนั้นฟิลิปปินส์ทั้งเซ็ต
ที่ของไปทำที่ของฟิลิปปินส์ไปแล้วอ่ะ
ให้เป็นที่ฟิลิปปินส์
เฮ้ยเหี้ย
ไม่สวนนะที่คุยเลย
นิวก็รอดอีกคนอ่ะ
ตะบอยไปสวนบ้านตะบอย
โดนแล้ว นิวก็อีกคนอ่ะ
เรื่องเลยเด็กนิวก็ไปใหญ่
คุณ
ต้องแคป ต้องออกไปดูป่ะ
เราออน90 คนน่ะ
ไอ้ดีคิวอยู่ห้อง3ป่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ตีคิดตันคิว
โอเคโอเค ดีที่ว่า
ห้องเราออน90 คนน่ะเราอ่ะ
เกินอยู่เราก็คือเด็กน้อยรอบ แล้วเราจะเตะใครออกได้
คนก็คนที่ไม่ออนไงครับ
กิ๊กเลยกิ๊กเลย
อะไรเนี่ยฉี่อะไร
มาดิ
มันต้องออกข้างนอกใช่ไหมเช็คได้
เล่นไป
ไปเช็คก่อนแล้วกัน
อย่าออก
ทำไม
ห้อง3ยอมน่าเบื่อนะ
ออกเฉยๆไม่ได้
ใช่
ไม่เดี๋ยว
ย้ายอยู่แต่เราทำเพื่อตี เนี่ยตั้มมันแตกอะความคิดตัวใช่
เตะไม่เกี่ยวได้เราดี
ก็รีบตีไง โอ้โหถ้ามันอยู่
เมื่อกี้ห้องห้ามาโดนยันตั้งแล้วไม่น่าไหว
แชมป์
แต่ใช่แต่เมื่อกี้ห้องห้ามันจอดตั้นเลย
ห้องสองเสียบได้นะแชมป์
มันจะจอดตั้นแล้วเมื่อกี้ห้องห้า
แล้วก็ไม่บอกนะ
ห้องน่าจะเจาะกีตาร์ลำใหญ่
เข้ามาได้เปล่าลุงติดไอ้นี้นะน้อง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 เข้ามาน้องติดเสานะน้องติดเสานะ
เฮ้ยนี่ตั้งไว้ตั้งไว้
น้องต้องติดเสานะ
อุ้ยห้องสองห้องสองเหลือครึ่งแล้วให้ถึงที่ตั้ง
เดี๋ยวนะ เออผมต้องไปรวมแถว หายละ
เยี่ยเราออกจากตำรวจไป
ไปอยู่เคอยู่
อะไรบอกนายนายลงควยอะไร
พี่บอลรับงานผมเปล่า วอได้ไม่เต็มอีกวอได้เต็มเวลาอีกเนี่ย
ไม่ได้จะเรียกกับคนบอกว่ามันต้องเข้า โดนซ่อมไปสัก2 วันไม่เป็นไรหรอก
โอ้วัวไม่โดนก็ไปดิวัวจะไปกินหลัง
ไม่เพื่อนผมเป็นทหารแต่ว่าหนีทหารติดคุกก็ติดมาโอเค
โอ้แต่คุกทหารเที่ยมากเลยนะ
เราต้องดันมันว่ะ ดันมันหน่อย
เดี๋ยวรอดีผมก่อนแล้วกัน
ดันไม่เข้าดันไม่เข้าไอ้ พยายาม
เท่าไหร่อะแตกทั้งหมดตอนนี้ออนคือ89 คนสวยสวยมาก ไม่ออน
พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามจะดันอยู่นั่นยิงกูหาทางดันอยู่ แต่คือ
ตีไม่ได้แล้วก็จะดันก็จะดัน
คือฉันเรียก
ไปครับนี่ แองกรี้
ที่ปีละ
หิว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 สัตว์ตีสวนแล้วกันไอ้สัตว์เขาด้องเขาด้องเขาบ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 ้อง
มาดิมาดูนี้มันก็ดูนี้เราไม่ได้นะมันก็จะตีพวกนี้
เฮ้สวยสวย
นิกกี้กำจัดยูโร
โอ้โหตาย
อะไรกันครับเนี่ยเสียชื่อนะครับคุณยูโร
ไม่พี่มันแหลกเซิร์ฟแหลกเดินไปข้างหน้า
เฮ้ยคิวข้อมันแค่นี้เหรอ38
ปะดูไปสักแค่
8 58
สี่สิบ58
56
ดูดีๆดูดี
โอ้โหไอ้นี่ก็ทำตัวหน้าไหว้หลังออกใครก็จะอยู่กับได้
คุณอย่าพูดตกนี้เด็กน้อยมันลังงมอีกแล้วนะคุณพูดแบบนี้ ออกมาออกมากันกับว่า ยูโรเอาคืนมันปะล่ะ
แล้วออกมาออกมาออกมาดันมันหน่อยดันมันหน่อย ออกมาออกมาออกมาซ้ายขวาออกมาซ้ายขวาออกมา
กูว่าเกือบแตกห้องหนึ่งห้องสองถึงก็น่าจะแตก
ๆอะไร7 นาทีมันตีครึ่งหลอดแล้วไง
ต้องรอถ้าห้องนี้ไม่แตก
ดันมาดันมาดันมาดัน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 ตีแล้วตีตีสวนแล้วตุ๊บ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 
ตุ๊บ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 กูมีเสียงเอฟเฟกต์ที่ด้วย
อ๋อ มาดันไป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 
ห้องสองจะถึง
ดันไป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 
เฮ้ย เฮ้ยแต่เห็นอย่างเงี้ยดูใจนิวคอร์สใจหมากมากเลยนะพอเริ่มแพ้คิววอลเริ่มไม่ออนเลย
ใช่มันเอาตัวเองไงอย่างที่พี่ฟองบอกอ่ะไปไหนก็ไปกันเฉพาะที่หลักไปดิ
แหละ
ทีไม่ ทีเรายังดีนะยังพากันลงมังกรทุกคนก็เลยให้ความร่วมมือ
เอามันลงกันแต่พวกมัน
อืม
เมียตีนะจะเล่นเปล่าจะเล่นเปล่าจะเล่นเปล่า
เล่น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  เลยเอาเลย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 
วางแล้ววางแล้ววางวาง
เริ่มดันเริ่มดันได้เริ่มดันได้
มันดันแล้วมันดันแล้ว รอก่อนรอก่อนรอ5 วิมึงเจอกูแน่ ยิงขนาดเลยรอก่อน5 วิ
หนึ่งสองทำไงดี
5 วิมึงรอ5 วิอติมาจิ้ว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 
ใคร
อายุเท่าไหร่วะเนี่ยแต่ละคน
ไอดีลุกไอสัตว์ฆ่ากู
คือแม่งไอ้เหี้ยเหมือนฟังหลานกูเล่นตอนเย็น จริงๆกิ้ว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 ติ๊กเก้วติ๊กเก้วอะไร
ลุงอยากมาห้องนี้ใช่ไหมล่ะ
ทำเพื่อกูเขา
ลุงมาลุงมา
ให้มันแตกยูโร
เฮ้ยคุณยังไม่ทัน
เออคุณเสียชื่อนะคุณยูโร ผมรู้คุณอยู่ตรงนั้นนะ
คุณถือ
คุณอยู่
ว่า บอย
เสีย
โดนโลแหละไอ้เหี้ยชั่วโมงนี้ไอ้สัตว์ โอ้โห กูไปอยู่กลางสนามหลวงเมื่อกี้ไอ้สัตว์ให้กูรอดไหวเหรอ
มีอันตีหน่อยเร็วแล้วเข้าไปบวก
ฝั่งฉันลืมเปลี่ยนคู่หูดีกว่า
ห้องสอง
คู่หูเป็นอิน
ห้องสองถึงที่ตั้งแล้วห้องหนึ่งจะถึงแล้ว20%
มังกรไม่ดีกว่า
ไม่คู่หูคู่หู
อุ้ยเอ สอง
คู่หูเป็นสเต็งอยู่ นิดนึงอ่ะ นึงอ่ะ
นี่เอวลงแล้ว
งานเพื่ออะไรงาน
ยูโรดีจำกัดคิดอ่ะไอ้จำกัดที่จำกัด
อย่าลิ้นมันอย่าลิ้นมัน
กินรวมเยอะเปล่า
แน่นอน
เดี๋ยวผมแต่งตัวทำงานก่อนดีกว่า
บอกให้ลาออกมาอยู่กับพี่ปอมนะ
ตัวละปะละ ตัวละไป เดี๋ยวไอ้บอกเลย เอาก็พี่เล็กลงมาผมดูดิ
ตรงมา
ได้ ผมอยากเห็นไหมด่าดีสักครั้งหนึ่งได้ไหม
พี่บอลให้ผมเมินพี่ชายผมเหรอ
มีความสุข
อะไรนะ
มันฟินเลย มันฟิน
ขอสามทีเลยนะ
เออแบบนั่งแบบเอามือประสานกัน Oh my god อย่างนี้เลยดีแม่งฟินจัดเนี่ยตา
อะไรวะอะไรวะ
ชอบให้คนด่าเลยดี
ไม่มีครับไม่มีพูดดีที่สุดแล้ว
เออใครเขาทำว่า อ้าวทิ้งเลย คาเลนเดอร์แล้วทุกคนไม่ต้องกลัวกลัวตาย แต่มันหมดมีเวลาหมดแล้ว12 วิ
เอากาเก่งมายังลุงเอากาเก่งมายัง
มาเนี่ยบัฟให้เรื่อยๆเลยตอนมีคนมาตั้งแต่เก่งแน่เลย
โอ้ยไม่นี่ถ้าเราจริงๆนะจริงๆนะถ้าเราตีคิดตั้งต้องสาม
ไม่ใช่ไงป่านนี้จบไปนานแล้ว
ผมได้ติดตัวไปทำงานเลย
ต่างเพราะมีนไม่ให้มูห้องสี่ลงไปแล้วไง ที่มึงเกลียด
ก็พี่มีนบอกอยากเล่นบ้าล่ะ
ก็มันดันมาแล้วอ่ะมันดัน
ไม่อยากมันแตกกูแค่นั้นเอง
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้ปักเสา
แข็งไปแข็งไปทุกคนวิ่งไปบวกได้เลย
แต่คิดตั้นกูประเด็นน่ะให้กูมาเนี่ย
ไม่มีล้มไม่มีล้มบอกเลยหาแข็งโค้ง10 วินะ
อยู่ไหนอ่ะ เออ บอก
สวย เออบัฟหมดแล้วนะล้มแล้วนะ
โอ้ยมันมีพาร์ทตัวนึงฝั่งนู้นก่ออยู่แล้ว
มีอะไรนะ
ชื่อรายงาน
คือดีทีมั้ง
อยากอันนี้อยากโดนเตะออกเกม
ย้ายห้องด้วยดิมันยิง
มึงหาเสียงเลย
DDH นี่มันเป็น
มึงเข้า
ที่สัญลักษณ์สีแดง
เข้าไม่ได้ตอนไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พงษ์เออช่วยกันเลี้ยวไอ้เหี้ย2 นาที น่าทันอยู่ เฮ้ยโอ้โหสามห้องกูว่าทันเว้ย
ดูกระเป๋า
เออถึงที่ตั้ง
ต้องไปหนักเลยเหรอ
หาแข็งหาแข็งหาแข็งมาแล้วบวกเลย บวกโชเล่เลยโชเล่
ที่อยู่ในรถเอามาแน่ๆเพราะว่า ตอนเย็น
เฮ้ย
แต่ตำรวจ
สวยโอ้กินตั้นแตกแล้วเหรอ
โอ้โห
ไม่รู้อันไหนนิ้วตัวเองอันไหนนิ้วแบบ
โมคิสตันแล้วเหรอ
อ้าว